อ๋อ มันมีอะไรนะมี เราพูดได้เราไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะน้องลีโอตอนนี้อย่าเพิ่งมุงกันนะคะน้องพี่ๆขานะคะเราขอนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งมุงนะเดี๋ยวน้องมาให้ความสุขบนเวทีเต็มที่เลย
ครับครับ
คุณพี่จะจับจะจูบจะลูบจะคำ
เขาบอกว่าศิษย์ย่อมมีครู นี่ ท่านดังมากตรงนี้ เป็นลูกศิษย์ของวัดกำแพงหลวงพ่อโต
มอบกฐินมอบเงินทำบุญกฐินนะคะ สวัสดีค่ะคุณจันทรานี่นะคะพี่ๆน้องๆขาร้านนวดที่ดังที่สุดในวัดกำแพงคุณจันทรานะคะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเดินออกจากวัดไปเนี่ยถึงเลยแป๊บหนึ่ง
อ๋อนี่ร้านเสริมสวย
คุณ โอ้โห นวดจับเส้นคลายเส้น
อ๋อจากอ๋อ
อ่ะเชียร์ขนาดนี้ไม่ให้ติ๊บเหรอ
<laughs>
อ่ะโอ้ยเดี๋ยวลีโอก็จะร้องแล้ว ไม่คุณพี่ขาคุณพี่อย่าเข้าไปนะคุณพี่อย่าเพิ่งมุงนะคะเดี๋ยวอากาศมันร้อนๆเดี๋ยวมันจะเป็นลม
ใช่ มันเข้าจอ
ป้าอ๋อยค่ะป้าอ๋อยเชิญค่ะ ตรงไหนมีน้ำดื่มมั้ง ลูกสาวเอาน้ำให้แม่หน่อยเร็วไปเอาน้ำมาให้แม่ขวดหนึ่ง น้ำเปล่าน้ำเปล่า ไม่ได้จะพูดไม่ได้ เดี๋ยวให้ลูกสาวไปเอาแล้ว นะฮะเรางานกฐินวัดกำแพงเราก็จะ อย่าเพิ่งเข้าไปมุงนะคะพี่ๆขาพี่ๆน้องๆค่ะอย่าเพิ่งเข้าไปมุงนะคะเดี๋ยวเป็นลม อากาศร้อน เดี๋ยวไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวลีโอขึ้นเวทีแล้วนะ VO VO ว่าไงคะคุณแอนคะ คุณแอนมี คอแห้งมากเลยคุณแอน M150 สักขวดไหมคะ ไหนอีลูกสาวมันไปเอาน้ำถึงไหน ขอให้ขอบคุณค่ะ อนาคตนะ สวยนะเนี่ย ผิวผุดผ่องเป็นยองใหญ่